พี่น้อยพี่ชาตินะคะ รีวิวรถประจำสัปดาห์นะคะวันนี้ยก
ครับ
Toyota Vios นะคะตระกูล Toyota มาเลย
ตระกูล ใช่เป็น Vios นะ
Vios
มีทั้งหมด4โฉม
4โฉม 4 ปีนั่นเองก็คือ
ครับผม
เอามารีวิวให้ทุกคนดูค่ะว่าแต่ละปีแต่ละโฉมเนี่ยมีความแตกต่างภายนอกภายในมากน้อยแค่ไหน
ใช่ แล้วจะมีถึง3สีให้เลือกนะฮะ
มี3สีด้วย
ราคาก็จะแตกต่างกันไปราคาก็ไม่แรงมากครับสามารถจับต้องได้
ใช่ ปี 2011 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ออปชั่น E ราคาอยู่ที่
กี่บาท
229,000 บาท ใส่ล้อแม็กมาให้แล้ว
ใส่ล้อแม็กให้ด้วยนะครับผม
เป็นปี 2013 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะออปชั่น
ตัวอะไรอะ
E เหมือนกัน
ตัว E อ๋อตัว E เหมือนกัน
ใช่ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาท
ก็จะเป็นโฉมใหม่ขึ้นมาหน่อย
โฉมใหม่ขึ้นมา Toyota Vios นะคะ ปี 2016 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ตัวนี้ออปชั่น E เหมือนกัน
E เหมือนกันนี่หรอ
E เหมือนกัน
มีแต่ E E E แล้วก็ E E E
หน้ากระจังมันก็จะเปลี่ยนมา
แล้วก็ เปลี่ยนโฉมนะแต่ละปีใช่แต่ละรุ่นไม่เปลี่ยนโฉมไป
เปลี่ยนโฉมมา Toyota Vios นะคะ ปี 2017 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เตรียมเด็กมาเหรอ
วันนี้พี่จ้างมา 2,500
เหรอ โอ้
ฟิลแฟน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อัยู่กับพี่น้อยพี่ชาตินะคะ
บ
ที่โชว์รูมวชิระยนต์ค่ะศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพ
ดี
ดี
กลับมาเจออีกแล้วนะน้อยวันนี้ครับผม
วันนี้ ใช่พี่น้อยพี่ชาตินะคะ รีวิวรถประจำสัปดาห์นะคะวันนี้ยก
ครับ
Toyota Vios นะคะตระกูล Toyota มาเลย
ตระกูล ใช่เป็น Vios นะ
Vios
มีทั้งหมด4โฉม
4โฉม 4 ปีนั่นเองก็คือ
ครับผม
เอามารีวิวให้ทุกคนดูค่ะว่าแต่ละปีแต่ละโฉมเนี่ยมีความแตกต่างภายนอกภายในมากน้อยแค่ไหน
ใช่ แล้วจะมีถึง3สีให้เลือกนะฮะ
มี3สีด้วย
ราคาก็จะแตกต่างกันไปราคาก็ไม่แรงมากครับสามารถจับต้องได้
ใช่ มาเริ่มคันแรกกันเลยนะคะ
ปีอะไรน้อย
ปี 2011 นั่นเอง
ไปดู
มาดู คันนี้นะคะ ปี 2011 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ออปชั่น E ราคาอยู่ที่
กี่บาท
229,000 บาทจ้า
ผ่อนประมาณเท่าไหร่น้อย
ผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาท
ฟรีดาวได้ไหม
ฟรีดาวน์ได้ค่ะ
รถคุณภาพดีสวยอยู่นะครับคันนี้นะสีดำ
สียังสวยอยู่เลยบอกเลย ใส่ล้อแม็กมาให้แล้ว
ใส่ล้อแม็กให้ด้วยนะครับผม
อันนี้ทางเต็นท์ใส่ให้เนาะ
ใช่ครับ
พร้อมขับเลย พร้อมขับเลย
อันนี้ทางเจ้าของเต็นท์แกก็เฮ้ยมันต้องใส่แม็กเพิ่มเว้ยเฮ้ยมันต้องถึงจะดูแบบเท่เว้ย
ต้องใส่ใช่ไหม ใช่ไหม
ก็เลยจัดล้อแม็กไปให้นะครับผมสีทอง
คันถัดมานะคะ เป็นปี 2013 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะออปชั่น
ตัวอะไรอะ
E เหมือนกัน
ตัว E อ๋อตัว E เหมือนกัน
ใช่ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาท
ผ่อนประมาณเท่าไหร่ครับผม
ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,000 กว่าบาท ใช่
ประมาณนั้น
ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
โอเค
ถ้าใครพอจะไหว
ก็จะเป็นโฉมใหม่ขึ้นมาหน่อย
โฉมใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวให้พี่ชาติพาดูว่าความแตกต่าง2อัน 3 อัน 4 อันคันถัดมานะคันที่ 3 เป็น Toyota Vios นะคะ ปี 2016 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ตัวนี้ออปชั่น E เหมือนกัน
E เหมือนกันนี่หรอ
E เหมือนกัน
มีแต่ E E E แล้วก็ E E E ราคาเท่าไหร่ครับน้อย
ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทจ้า
ผ่อนประมาณเท่าไหร่ครับ
ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาท
ไม่แพงไม่แพงมาก
ไม่แพงประมาณ 7,200โดยประมาณ
สมกับราคาเพราะมันปี 2016 ก็จะประมาณนี้นะครับ
ใช่ หน้ากระจังมันก็จะเปลี่ยนมา
แล้วก็ เปลี่ยนโฉมนะแต่ละปีใช่แต่ละรุ่นเปลี่ยนโฉมไปคันต่อไปครับ
เปลี่ยนโฉมมา คันต่อมานะคะเป็น Toyota Vios นะคะปี 2017 นะคะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ อันนี้ Option E เหมือนกันพี่ชาติ
อีกแล้วครับผม
ใช่ปี 2017 ก็ราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น
เท่าไหร่
359,000 บาท
ก็ห่างกันไม่กี่หมื่น
ใช่
แล้วจะไอตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นชุดแต่งสปอยเลอร์กันชนด้านหน้าก็จะเปลี่ยนฮะสปอยเลอร์ด้านหน้ารอบคัน
เขาแต่งสปอยเลอร์
ใช่
แต่งมา
มาพร้อม
อันนี้ 359,000 บาทนะคะเดี๋ยวให้พี่ชาติพาชมภายนอกภายในนะคะทั้งหมดเลย4คัน แล้วพี่ชาติเขาจะเหมาคุยออปชั่นคนเดียวหมดเลย4คัน ใช่เขาบอกว่า
ไปเริ่มกันที่อันไหนดี
อาทิตย์นี้เขาบอกเขาขอ เขาอยากเกิด
ใครยิงอะไรวะ เชิดไว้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 นั่งเฉย
อ่ะแล้วกูนั่งไหนอะ
ลองนั่งอยู่งอก
เตรียมเด็กมาเหรอ
วันนี้พี่จ้างมา 2,500
เหรอ โอ้
ฟิลแฟน
ใช่ค่ะนี่อะไรอะค่ะ
ไปไกลๆกูสิ
พี่ชาคะนี่อะไรคะ
อ๋อนี่พอไม power ครับ อยากรู้อันไหนอีกไหม
อันนี้อะค่ะ
โอ้ ย
เอา
มึงนั่งเฉยๆดิ ชิบหาย
จะดูรถเหมือนกัน
อันนี้คืออะไรคะพี่ชาติ
ปุ่มวิทยุเป็นปุ่มเปิดปิด
มันใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะเปิดได้เห็นไหมเห็นไหม
รุ่นนี้ยังมี
อันนี้อะไรอะค่ะพี่ชา
โอ้ย กูบอกให้มึงนั่งเฉยๆ
อ๋อโอเค
เสาสีมึงนี่กูถีบตกรถ
ไม่
อย่าให้น้องไปพักผ่อนก่อน
พักผ่อน2,500ได้แล้วพี่แต่ยังไม่โอนแต่ยังไม่โอน
ไหนอะ
ติดเอาไว้ก่อน โอเคนะครับผมก็มาอยู่ภายในรถ
Toyota Vios นะคะปี 2011 นั่นเองคันแรกของเราเลยวันนี้
โอเค ออปชั่นภายในก็น้อยไม่มีอะไรมากก็มีพวงมาลัย
อ่า
power นะครับผมเครื่องเล่นวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถเล่น CD ได้ AM FM นะครับผม
ค่ะ
ช่องแอร์ก็
เป็นอนาล็อก
คู่ก็เป็นอนาล็อกนะครับผม ไม่ยุ่งยากถ้าเป็นโฉมนี้เรือนไมล์เขาจะอยู่ตรงกลางนะใช่ไหมน้อย
ใช่ใช่
ฝั่งขวาก็ ตรงนี้มีที่วางแก้วด้วยตรงช่องแอร์ใต้ช่องแอร์ของขวานะครับสำหรับฝั่งคนขับนะมีที่วางแก้วตรงนี้
โอ้เท่อยู่เท่อยู่
แล้วก็
ระบบความปลอดภัยเขาให้มาไหมพี่ชาติ
ให้มาเขากลัวความปลอดภัยเราก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับนี่คู่หน้านะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับผมทั้ง4บานนะครับเกียร์
ใช่ไหม อ่า
Auto เบรกมือเบาะเป็นเบาะเขาเรียกเบาะกำมะหยี่เบาะผ้าเนาะมีรูระบายนะครับผม
บ่อผ้า ใช่ ใช่มีบลูรับ
มันก็จะไม่เพิ่มความไม่ให้มันร้อนมากเวลาขับทางไกลนะครับผม ตรงนี้ก็ตรงใกล้ๆกับเบรกมือก็จะมี AUX เชื่อมต่อวิทยุเชื่อมโทรศัพท์ของเขานะฮะผมเสียบแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับผมข้างเบรกมือเลย ตรงกลางถัดมาก็จะมีช่องเก็บของอเนกประสงค์เล็กๆน้อยๆนะครับผม
ข้างหลังนะคะก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนั่งสบาย
ใช่ขนาดน้อย
ยืดขาได้ปกติ
มันตัวเล็กๆอะดูดิขนาด
จริงๆกูว่าตัวมันได้ใหญ่มาก
โอเค
ใช่
แล้วตรงนี้ดูดิมีที่วางแก้วด้วยนะครับผมพับได้
มีที่วางแก้วด้วยเท่อะ
เก๋ไก่นะครับออกแบบมา
นี่ที่แขวนแล้วก็ที่เก็บสัมภาระเล็กน้อย
โอเคมาอยู่คันต่อมานะครับคันที่2ของเรานะครับวันนี้น้อย Vios ปีเลยนะ
ปี 2013 นะคะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ
โอเค เฮ้ยคันนี้พอขยับมาปีโฉมใหม่ขึ้นรู้สึกว่าดูสวยนะภายในนะครับผม
มันเป็นสีดำไงพี่ชาติแล้วก็ตัดโครเมียมนิดหน่อย
อ๋อใช่ นะปรับได้นะฮะ
ปรับระดับได้
โอเคมาเริ่มที่ตอนแรกเลยก็เป็นพวงมาลัย power นะครับผม
ค่ะ
เรือนไมล์น้อยเหมือนมันจะสะท้อนแสงสีน้ำเงินป่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นหน้าจอเรือนไมล์สะท้อนแสงนะครับผม
ค่ะ
ด้านขวามือจะเป็นปุ่มควบคุมกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานแล้วก็สามารถปรับบานกระจกมองข้างทั้งสองข้างได้เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผม
ส่วน
แล้วก็มานี่น้อยวิทยุ
ค่ะ
เขาเล่น CD ได้ AM นะครับผมเชื่อมต่อ AUX ได้แล้วก็ USB ได้นะครับผมกลับมาเป็นช่องแอร์นะครับผมประมาณนี้แอร์ก็เป็นแอร์อนาล็อกกันน้อยแอร์อนาล็อกนะครับผมผัดลงมา
ค่ะ
ถัดลงมาก็จะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับผม power outlet นะครับผม
อ่า
ถัดลงมาเป็นเกียร์ Auto นะครับผมแหมแล้วก็มีแถบนี่ด้วย ฝาครอบตรงเกียร์เขาเป็นแบบ สีเงินนะน้อย
ระบบความปลอดภัย
แล้วมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม
อ่า
และคอนโซลด้านหน้านี่รู้สิคันแต่งเขาออกแนวสปอร์ตนะน้อย
ใช่ก็คือ
ออกแนวสปอร์ต
มันเป็นเย็บเป็นหนังอ่ะหนังอ่ะใช่
ใช่เย็บเป็นตะเข็บหนังเย็บตะเข็บเย็บตะเข็บดูครับผม
สวย ก็พอขยับมาอีกปีหนึ่งมันก็สวยขึ้น
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เบาะเป็นกำมะหยี่ค่ะ
บอกกำมะหยี่นะครับผม
เบาะผ้ากำมะหยี่นะ
ตรงนี้ก็เป็นแบบลายน้ำเงินน้ำเงินดำนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเบรกมือแล้วก็ช่องใส่สัมภาระเล็กๆก็ได้ครับช่องใส่ของอเนกประสงค์นะครับไปเดี๋ยวดูด้านหลังครับให้น้อยพาดูด้านหลัง
จ้ะ ข้างหลังก็กว้างเหมือนเช่นเคยนะคะกว้างแล้วเขาก็มีตัวรัด belt
Belt ระบบความปลอดภัย
เวลานั่งอ่ะคือสามารถ save คนนั่งได้ด้วย
ก็นั่งได้3ที่ก็มี3 belt ประมาณนี้
อ่า แล้วก็มีที่วางแก้วให้หนึ่งอัน
มีบางแก้วด้วยนะครับผม
นั่งสองคนแต่ให้อันเดียว อ๋อ
แบ่งกันกินมึงก็อย่าว่าเขาสิเขา
อ๋อ อ๋อ
ทำให้มันกระชับกระเฉงไม่ให้ดูเกะกะ
โอเค อ่ะ
เนี่ยใหม่เดี๋ยวดูน้อยดูใหม่ไม่ใหม่อ่ะเนี่ยยังไม่แกะเลยทุกคนเนี่ยที่ครอบกันแดดอ่ะ พลาสติก
จากโรงงาน
จากโรงงานเลยเนี่ยครับผมใหม่เอี่ยม
ถุงอะเหรอมาจากโรงงาน
วน ครับผงไม่โรงงาน แต่อันนี้ไม่ใช่โรงงานโอเคดูคันต่อไปครับ โอ้โหทุกคนคันนี้หอมมาก คือกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นอะไรวะ
มันเป็นเหมือนกลิ่นผ้ากลิ่นเบาะ
กลิ่น เบาะกลิ่นผ้ากลิ่นเบาะรถมันยังแบบว่า
ดูใหม่อ่ะ
ยังมีกลิ่นใหม่ๆอยู่นะครับผมแสดงว่า
อ่ะ
เจ้าของเดิมนี่เขารักษาความสะอาดรถคันนี้ดีมาก คันนี้นะฮะปีแล้วน้อย
ปี 2016 ค่ะ
ปี2016นะฮะ
เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ
ก็จะเหมือนกับโฉมคันเมื่อกี้นะครับผม
โฉมภายในเลยเหมือนกันเลย
เหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับผม
อ่ะเราไปไวๆเลยไปไวๆเลย
ก็เป็นพวงมาลัย power เหมือนกันนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เสียงเพลงกันหนึ่งเป็นพวงมาลัย power ด้านขวาก็เหมือนเดิมเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับผม แล้วก็สามารถปรับกระจกข้างไฟฟ้าแล้วก็พับได้นะครับผมนะครับแล้วก็มานี้ก็เป็นเครื่องเล่นวิทยุนะครับผมเล่น
กระจกมองข้างซ้ายขวา
CD FM AM นะครับผมเชื่อมต่อ AUX นะครับผม USB นะครับช่องแอร์ก็เหมือนกันนะฮะ มาเป็น ควบคุมแอร์ก็จะเป็น Analog นะครับผมมีที่ชาร์จ power outlet นะครับที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ Auto นะครับผมมีฝาครอบเป็นสีเงินนะครับ ถัดมาก็เป็นเกียร์ ที่เบรกมือไม่ได้เกียร์เป็นเบรกมือแล้วก็มีที่เก็บของอเนกประสงค์นะครับผมช่องตรงกลางระบบความปลอดภัยก็เหมือนกันครับเป็นแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับผมด้านบนใหม่มากนะครับผมที่บังดงบังแดดนะครับดูเนี่ย สะอาดใหม่หมดจดนะครับผมไร้ที่ตินะครับผม
อืม
เบาะก็เป็นเหมือนกันเบาะผ้ากำมะหยี่น้อย
ครับ
เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับผม
ครับ
ด้านหลังก็น่าจะประมาณกันเลยก็เหมือนกันครับผมด้านหลังก็เหมือนกันเลยเหมือนปี 2010
ใช่ กว้างขวางนะคะ คันนี้
ใช่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ทั้งสองหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยโอเคเดี๋ยวไปดูคันต่อไป
โอเค
เอาละครับมาอยู่คันสุดท้ายนะครับของวันนี้เป็นปีที่ใหม่กว่าเพื่อนนะครับผมปีอะไรน้อย
ปี 2017 นะคะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีจ้า
ปี 2017 นะครับผม ออปชั่นก็จะเหมือนกันนะครับผมสามารถปรับพวงมาลัยได้นะครับขึ้นลงได้ ออปชั่นก็เหมือนเดิมเป็นพวงมาลัย power นะครับผมหน้าจอเรือนไมล์ก็ จะเป็นแบบสะท้อนแสงนะฮะสะท้อนแสงออกแนวสีน้ำเงินนะฮะด้านขวามือก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับผมสามารถเป็น ล็อกแบบ central lock ได้นะครับผม ปรับไฟฟ้านะครับผมกระจกมองข้างนะฮะสามารถพับได้นะครับผม และนี่มีเพิ่มน้อยมันมีระบบกันล้อถลายลื่นด้วยนะครับผมสามารถเปิดปิดได้กันล้อแบบมันจะล็อกล้อให้เวลามันเกิดการสะบัดของล้อรอบล้อฟรีอ่ะมันจะทำงานให้นะครับผมกันเราพลิกคว่ำ
อืม อ่า
ประมาณนี้นะครับผมความปลอดภัย แล้วก็มาที่ เครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่นวิทยุนะครับผมสามารถเล่น CD ได้ AM FM นะ AM FM แล้วก็
AUX
AUX แล้วก็ USB นะครับผมถัดมาก็จะมีช่องแอร์เหมือนคันโฉม 2014 นะฮะแล้วก็ข้างล่างมาก็เป็นแอร์อนาล็อกนะครับผมแล้วก็ ที่ชาร์จโทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับผมตรงช่องเสียบ power outlet นะครับ คันนี้ก็จะมีนี่มาให้น้อยไฟตัดหมอกนะฮะ เปิดปิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ฝาครอบสีเงินนะฮะเหมือนเดิมเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะฝาครอบสีเงินของ
อ่า
Toyota Vios นะครับผมเอกลักษณ์เลย ต่อมาก็เป็น เบรกมือ
อ่า
ประมาณนี้แล้วก็มาถัดนี้เลยช่องเก็บของอเนกประสงค์นะครับตรงนี้ระบบความปลอดภัยก็เหมือนเดิมครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมโฉมก็เหมือนกันก็จะเป็นแบบแนวสปอร์ตเย็บตะเข็บนะครับผม ข้างหลัง น้อยมันเป็นยังไง
ข้างหลังเหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเลยความกว้างนะคะ สังเกตได้ว่าออปชั่นปี 2013 2016 2017 นะคะออปชั่นภายในเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ลูกเล่นทุกอย่างก็คือเหมือนกันเลย เพราะมันเป็นออปชั่นเดียวกัน
อือฮึ
โอเค
โอเคก็ประมาณนี้
ก็ลูกค้าเลือกสีอย่างเดียว
ใช่
ไม่ยุ่งยาก
โอเคมีประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าครับผมครับผมไป
โอเค ชมรถ4คันไปแล้วนะคะออปชั่นก็เหมือนกันเลยเลือกไม่ยาก
เรียบร้อย ใช่
ลูกค้าเลือกแค่สีอย่างเดียว
ไม่รู้ว่าถูกอกถูกใจใครบางคนหรือเปล่า
ใช่ใครงบน้อยนะคะก็สามารถเลือกคันปี 2011 ได้ใครมีงบมากหน่อยก็เลือก2013
นะครับผม เลือกใช่
ได้แล้วก็
เอาตามที่สะดวกของลูกค้าครับผม
ใช่อยากผ่อนแบบไหนนะคะเลือกได้หมดเลยแล้วก็มีสีให้เลือกมากมายนะคะ
ใช่เรามีให้เลือกแล้ว
แล้วก็ ทางเต็นท์วชิระยนต์นะคะมีการตรวจสภาพรถอย่างนี้มีการการันตีตรวจสภาพรถนะคะ
อย่าอ่านให้ฟังอย่าอ่านให้ฟังรถคันนี้ตรวจสภาพจากขายดี คาร์ทิเฟอร์ ใช่เปล่า
ไม่ต้องพูดตรวจสอบสภาพรถนะคะว่าผ่านการใช้งานได้ 100% ไม่มีเสียไม่มีหักไม่มีแตกสลายแน่นอน สามารถเข้ามาชมรถกันได้ที่วชิระยนต์นะคะอยู่ที่ไหน
ครับ อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนาค่ะ
แจ้งวัฒนะตรงหลักสี่ตรงข้างกับศูนย์ราชการ
ใช่เปิด
เปิดทำการตั้งแต่เวลา
เวลา
9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเลยครับผม
วันไหนถึงวันไหนพี่ชาติ
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยไม่หยุดเราจะไม่หยุดขายเราจะขายอย่างไม่หยุดยั้งนะครับผม
ไม่หยุดเลยเหรอ อ๋อ
เราขายตลอด
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมถ้าอยากจะดูรถคันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับว่าอยากได้ดูคันไหนก็เดี๋ยวเรามานำเสนอให้นะครับผม
ใช่ ช่องทางการติดต่อนะคะ
มีอะไรมากน้อยบอกเขาไปสิ
มีเว็บไซต์วชิระยนต์ค่ะ YouTube Channel เพจ
ครับ
Facebook
ครับ
TikTok แล้วก็มี
TikTok
Line Official Line Official นะคะ
Official นะครับผม TikTok ตอนนี้คนติดตามพวกเราก็เยอะนะ
ใช่ไหมเขาติดตามใคร
เยอะอยู่ ติดตามไปไม่รู้ อยู่ช่วงท้ายนะฮะเดี๋ยวลองจากกันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจพวกเราไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ